ทีนี้เดี๋ยวเราจะประวัติความเป็นมาป้าว่าข้ามไปเลยดีกว่าที่มาของดินเนาะ
เดี๋ยววันนี้ปั้นอะไร
ปั้นกระถางดีไหม ปั้นกระถางดีกว่าเพราะว่าเผื่อหนู
หนูอยาก
อยากเผาแล้ว
เผื่อเราอยากปลูกอะไรอยาก
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องตีหรอกไม่ต้องตีอ่ะ
ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าปั้นดินเราแบ่งดินออกมาประมาณนี้ก่อนก็ได้
ไม่ต้องเยอะเอาแบบเท่าที่หนูถนัดละกัน ง่ายๆคือรอแบ่งดินออกมาประมาณนี้เป็นอยู่แล้วเนาะ
ปั้นเส้นงูไว้เยอะๆหน่อยเนาะ ปั้นเส้นงูใครเป็นเป็นมั่งนะอย่าเอาไส้เดือน
เอาเส้นงู โอ้เป็นอยู่แล้วเนาะเน้นอย่าเอาไส้เดือนเนาะอ้าวเวลาเราปั้นเส้นงูอ่ะลูกเราจะปั้นเอาเส้นประมาณนี้นะ
เอาเส้นงูนะ อ้าว เส้นประมาณนี้ไม่เอา
นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหม
เห็นไหม
คือเส้นสั้นๆก็ได้แต่ว่าเส้นประมาณนี้ไม่เอาเอาเส้นประมาณนี้ เส้นสวยๆแล้วลบทิ้งให้หมดเลย รูปใหม่
อ๋อ
วาดรูปใหม่ได้เลย
ปกป้องจะวาดเป็นรูปอะไรนะ อืม
เอาใหญ่ๆ อันนี้เล็กไป
ปอปอหันมายิ้มหน่อย
ปั้นยาวๆลูกยาวๆลูก สู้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 ใช้แรงเยอะหน่อยลูกใช้แรงเยอะหน่อย
มากบาง
นี่ปั้นแบบนี้ลูก นี้ค่ะ ปั้นเก่งมากเลยลูก
โอ้มิลินเก่งมากเลยมิลินยอดเยี่ยมเลยเป็นงูใช่ไหมคะ ยกนิ้ว
พี่ปอปอทำอะไรคะ ลองปั้นเหรอ
ออก้าเก่งมาก
เก่งมาก
โอ้ไหนโอ้ไหนใหญ่มากใหญ่มากจริงตัวใหญ่จริงๆไหนของเวทอ่ะ โอ้ แจ็คลองให้ดูหน่อยพ่อหา
นี่ค่ะ กดเลย วางตรงนี้
จับนี้สิ
นาดามองกล้องลูกนา
นาดาจ๋า
นาดาหันหน้าไปหาคุณนายลูกนาดา
โหในปั้นสุดยอดเลยในปั้นเป็นงูแล้ว
บ้านอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะเรามาทำเบอร์เกอร์เรียบร้อยยังลูก มาทำเบอร์เกอร์กันดีกว่า
ไหนออกก้าใกล้เสร็จยัง ออกก้าเป็นงูใช่ไหมปั้นเป็นงู
เรียบร้อยยัง
ได้ยังเดี๋ยวเราจะทำเบอร์เกอร์
ทุบเองนะทุบเองแรงๆนะ ขอหน่อย
อุ้ยของกิใกล้เสร็จแล้วเหรอโอ้ สุดยอดแข็งแรงมาก โอ้โหจัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม ปอได้กี่อันแล้วใกล้เสร็จหรือยัง ปังปังถึงไหนแล้วปังปัง ใกล้เสร็จยังโอ้ยปันผลใกล้เสร็จแล้วนี่ ไหนของมิลินทุบอยู่เหรอ คุณของคุณอยู่ไหนใกล้เสร็จแล้วนี่โอ้เยี่ยมเลยโอ้ของซันนี่ อ๋อหนูเสร็จแล้วเหรอเลยเอ้ ของหนูอยู่ไหนจ๊ะ อ๋อสวยเสร็จแล้ว ฝีมือใครคะใครทำคะ หนูทำเอง
ใช่ไหมคะ ใส่ต้นไม้เลยลูก
กิอยู่ไหนลูกถือโชว์หน่อยซิว้าวใกล้เสร็จแล้วนะของกิอ่ะวาดลายเลยครับกิ โอ้กระถางของวานใหญ่มากเลย ว้าวของขนมจะเสร็จแล้วสวยด้วย รันใกล้เสร็จยังรัน
เอามือจับหน่อยลูก แปะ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  แปะครับ
เดี๋ยวล้างได้ลูกเดี๋ยวล้างได้ไอรีน ว้าวสวยมากเลยค่ะ
ได้
ยิ้มหล่อเอ้ยหล่อมาก อย่าบังหน้าเอาลงหน้าเอาลงนิดนึงเอาลงแล้วมองกล้องยิ้มหนึ่งสองหนึ่งสองสามยิ้มหวานสวยๆมองกล้องเอเธอร์จ๋ามองกล้อง
ยิ้มหวานค่ะขนม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามยิ้มหวาน
สวยเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาลงนิดนึงบังหน้าสองสาม
ครับหวานหนึ่ง
กดยกนิ้วให้ตัวเองหน่อยกดไลค์เอาลงนิดนึงมันบังหน้าลูกเอาลงนิดนึงนั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
ทัดมองคุณนายยิ้มหนึ่งสองสาม
จ๋า มิโซะมองคุณนายลูกมิโซะจ๋า
หนึ่ง ทางนี้ทางนี้หนึ่งสองสาม
เอาลงนิดนึงลูก
โอเค กล้อง หนึ่งสองสามตอนนี้ตอนนี้ หนึ่งสองมิลิน
ยิ้มหวาน มิลินยิ้มหวานหนึ่งสองสาม
โอเค ยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นนิดนึงโอเค
สองสาม
ยิ้มครับหนึ่งสองสาม
นาดานาดาจ๋ายิ้มหวานหนึ่งสองสาม นาดามองกล้องครูลูก
นาดามองคุณนายลูกมองกล้อง
โอเค
ยกโชว์นิดนึงไหนโชว์ผลงานของหนู ยิ้มหวานหวานเลยหนึ่ง
ทางนี้ตาก็ตามองทางนี้ตามองนี้
มองกล้องครู มองครูนาตามองครูได้เนี่ยแหละยิ้มหวานใส่คุณนาย
หวานมากหวานอีกหวานอีกหวานอีก
เอาหน่อย หนึ่งไหนมองคุณนายอยู่ไหนคุณนายอยู่ไหนวะยิ้มหวานหนึ่งสองสาม
ยิ้มแล้วรอแบงค์หนึ่งตามองครู
หนึ่งสองสามโชว์นิดนึง
ตามองคุณนาย
ยกขึ้นโชว์นิดนึงแล้วยิ้มหวานเลยหนึ่งสองหวานยิ้มหวาน
คุณนายอยู่ไหนลูก หนึ่ง ตามองกล้องหวานตามองครู
สวยมากคุณนายอยู่ไหนจ๊ะ
พัด
หนึ่งสองสาม
น้อยคุณนายอยู่ไหนยิ้มทางนี้ลูกตามองทางนี้พัด
สวยจังเลย ยิ้มหนึ่งสองสาม โอเค
หนึ่งสองสามโอ้โห กดไลค์ได้ไหมกดไลค์ได้ไหม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับ หนึ่งสองสามหล่อมากออมสิน
ยิ้มหวานนิดนึงหนึ่งสองสามยิ้มหวานอีกนิดนึง
แล้ววัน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 
ยิ้มให้หล่อที่สุดหนึ่งสองสามหล่อจริง
ทางนี้
เก่งมาก